ปิดฉากลงกับการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ของกิจกรรม Big C Super Girl ที่ทาง Big C จับมือกับช่องวัน 31 เฟ้นหาผู้หญิงยุคใหม่ที่ทั้งสวยฉลาดมั่นใจกล้าแสดงออกขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ Big C พร้อมเป็นนักแสดงน้องใหม่ของช่องวัน 31 โดยบรรยากาศในรอบ Final Round เต็มไปด้วยเหล่าแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเต็มบริเวณงาน พร้อมด้วยศิลปินจากช่องวัน 31 ที่ยกทัพไปให้กำลังใจและต้อนรับน้องใหม่เข้าสู่ช่องวัน 31 อีกด้วย และแน่นอนว่าสาวๆทั้ง 20 คนได้โชว์ทักษะที่ติวเข้มมาอย่างหนักใช้ไหวพริบในการตอบคำถามต่อหน้ากรรมการ จนท้ายที่สุดแพนเค้กชนิดาภาก็สามารถคว้ารางวัลผู้ชนะเลิศ BigCSuperGirl ไปครอง พร้อมรองทั้ง 3 คน แก้มจิรนันท์นับทอง นับทอง และจีน่าชาริสา
ดีใจกับทุกคนนะครับเราดีใจกับทางผู้ชนะ Big C Super Girl ด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับผู้ที่เข้าร่วมประกวดกว่าพันคนทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับก็ Big C ของพวกเราเองนั้นเนี่ยก็อยู่คู่สังคมไทยมา 30 กว่าปีแล้วนะครับมีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างมากมายและอยากจะให้ Big C Super Girl ของเรานั้นเนี่ยเป็นตัวแทนในการที่จะสื่อสารเรื่องที่ดีของเราออกให้กับคนไทย
มันเป็นการร่วมมือกันที่ดีเราอยากได้นักแสดงใหม่ BigC ก็ต้องการเด็กรุ่นใหม่นะครับมันก็เลยไปด้วยกันได้
ฝากติดตามน้องๆนะคะ เราจะสร้างประสบการณ์ดีๆร่วมกันให้กับน้องๆด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณช่องวันอีกครั้งค่ะ